เปิดฉากครับ
Cover me!
<laughs> โอเคได้เวลาลุยแล้วฮะตอนนี้ โฮดิเดนบุกแล้วครับเหล่าซอมบี้ก็บุกนะฮะแล้วเรามีเพื่อนเราสี่คนนะครับกำลังจะลุมกระทืบกับมนุษย์นะครับฝั่งนู้น ผมใช้เป็นตัว Stinger นะครับเพื่อที่จะให้ศัตรูอยู่นิ่งกับที่ พ่นพิษเข้าไปครับโอ้โหเรียบร้อยฟาดไปทีครับ TALLBOY ฟาดไปทีฮะ
Down!
ครับผมตัวแขนยาวเรียบร้อยครับตอนนี้ผมต้องพยายาม เล็งให้ดีๆครับแล้วก็ยิงให้แม่นๆเท่านั้นแหละฮะแล้วก็ถอยครับ โอเคโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่หลอกล่อหลอกล่อโอ้ไปคนเดียวซะด้วยนะครับเพื่อนเราก็ไปลุมอยู่นั่นฮะเออยิงไหมครับไม่โดนเดี๋ยวเรารอรอจังหวะรอจังหวะรอจังหวะ รอจังหวะนะฮะ ยิงครับ กระโดดไปตะคุบตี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 
Holly's down!
โอเคครับโอเคครับได้อยู่ได้อยู่ล้มสองครับล้มสอง ล้มสองครับ กระโดดขึ้นไปโอ้โหสวยฮะ อ่าอยู่ไหนจ๊ะ อยู่ไหนครับเนี่ยอยู่ในห้องนี้หรือเปล่า ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ไหนวะเนี่ย เข้าไปหาก่อนเข้าไปหาก่อนเข้าไปหาก่อน ห้องนี้บอกไม่ใช่ เอ๊ะอยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย นี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอละ นี่แน่พ่นพิษใส่ซะเลย เรียบร้อยครับยกที่หนึ่งผมชนะไปครับเขายืนได้ประมาณหนึ่งนาทีสามสิบสี่วิครับ คือแต่โหมดนี้มันก็มีข้อเสียนะผมว่ารู้สึกว่าเวลาเล่นจบอะคนออกทันทีเลยอะฮะแล้วมันก็ไม่เคยครบกันสักทีนะครับ บางทีเพื่อนเราก็ออกเลยนะเหมือน
Don't see anyone's name on it.
เหมือนเกมแผนจะดีนะครับแต่ก็แพ้ได้นะครับเพราะว่าไม่มีคนเล่นด้วยนะครับ ไม่มีไม่มีคนเล่นด้วยนะ
Reloading!
โอเคสวย สวยครับ
Look!
โอเคผมมีลูกซองกับปืนกลใหญ่นะครับทำให้ พอที่จะสู้ได้อยู่ครับอันนี้มันเป็นแบบว่า ให้เรายืนให้ได้เกินหนึ่งนาทีสามสิบห้าวินะครับ ยืนไปก่อนครับตอนนี้ยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้เฮ้ยตัวอะไรวะ Stinger เหรอ เคลื่อนระเบิดไฟไปโอ้โหติดไฟไปเลยครับ
You okay? Get this stuff off me!
โอเค เพื่อเราติดติดเชื้อครับติดกับดัก ไหวไหมเนี่ย โอเคต่อยหน้าไปที โอเค ยิงไป reload
Swarm's moving. Keep an eye on it at all times.
พวกมันจะมาละยื้ออีกประมาณแค่สามสิบห้าวิครับสามสิบวิครับสามสิบวิสุดท้าย ยื้อไว้ฮะมันมาแล้วครับ โอ้โหเรียบร้อยกระเด็น อีกสิบห้าวิครับ มนุษย์ต้องยื้ออีกสิบห้าวิ
Slapping a patch on my wound.
สิบวิครับ
Hmm.
โอเค เมื่อกี้ผมว่าเราชนะแหละเพราะว่ามันมีฝั่งตรงนู้นมีแค่สองสามคนเองนะฮะ เหมือนเขาจะเหลือแค่สองคนนะครับ ฝั่งซอมบี้อ่ะ โอเคได้เปรียบอยู่ อ่ามีคนออกไปอีกแล้วตอนนี้เหลือสามคนกับสองคนนะครับ คือผมไม่เข้าใจเลย ตอนนี้งานเข้าแล้วครับเพื่อนๆผมเหลือแค่ตัวคนเดียวนะครับ
Straight for you!
แล้วผมต้องสู้กับซอมบี้สองคนครับ <laughs> มันจะรอดไหมเนี่ย
You're the last one left.
มันจะไหวไหมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวลองดูกันครับ
Here they come!
ไป เดี๋ยวเราเราจะปาระเบิดไปเอ้ยมันเอาไอ้นี่มาโอ้โหไอ้บ้าเอ้ย ยิงยิง ยิงยิงยิง ถ้ามันเอาไอ้ตัว ที่มันจับกับดักเราอ่ะผมก็เสร็จฮะ โอเค ยิง เอ เค ครับ โอ้โห ต้องยืนให้ได้นานที่สุดครับ ยืนให้นานที่สุดฮะ มันมาอีกแล้วไอ้นี่สตันไป ตัวอะไรอ่ะ เออ ยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้ประคองไว้ประคองไว้ ไปปึ้ง มันเน้นเวลาอย่างเดียวครับ โอเค
Watch out, cleaners. Looks like the swarm is growing.
healing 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 อุ้ย ใครมาวะน่ะ เออ เอาอีกแล้ว แบบนี้อีกแล้ว เออไป ไป ยิงยิงยิง เดี๋ยวเรา healing ก่อนครับ ขอสักสองนาทีก็ยังดีครับเผื่อจะยื้อได้อยู่ โอเคกินยาเพิ่ม วิ่งหนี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 อันนี้แหละ โหปืนกลใหญ่ เฮ้ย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  ทุบมือหรือว่าดูดดูดโอ้โหจบเลย อันนี้ผมดิ้นไม่หลุดครับต้องมีต้องมีปืนสตันนะฮะ ต้องมีมือสตันครับแต่เราไม่มีฮะ โอ้โหเรียบร้อยครับไม่มีคนช่วยครับสองลุมหนึ่งครับ มันจะไปรอดไปเนี่ย มันอยู่ได้สองนาทีหกวินาทีครับ ผมต้องรีบไปเก็บมันก่อนนะฮะก่อนที่ เวลาจะหมดนะครับ ใช้เดี่ยวครับใช้ตัวนี้ฮะ เดี๋ยวจะค่อยๆเก็บมันให้ได้ครับถ้าเราชนะตอนนี้ก็จบละเออมาเด มาเซ โอ้โหเพื่อนระเบิดด้วย เราต้องใช้ตัวนี้หยุดมันครับ หยุดให้ซอมบี้บุกเข้าไปฮะ โอเค ยิงพิษใส่ทีครับเรียบร้อย เดี๋ยวรอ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 พิษเราเดี๋ยวรอพิษเรา พ่นพิษใส่กระโดด ตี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 เออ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  เออ เออ เอา
Need to take care of this. The last thing I need right now is an infection.
ยังไม่ ตายฮะ บ้าเอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เรา เปลี่ยนเป็นนี่ก่อน ผ่านไหมเนี่ย โอ้โหมันเกิดต้องสิบห้าวิอ่ะมันโคตรนานเลยอ่ะ เกิดสิบห้าวิอ่ะคือผมว่าไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่เลยอ่ะถ้าเป็นฝั่ง ฝั่งไอ้ซอมบี้แล้วเหลือตัวคนเดียวอย่างเงี้ยแล้วให้เวลาเกิดช้าขนาดเนี้ย ไป พ่นพิษ ตาย ตีตีเออสวย วู้ หลบก่อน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 มันกำลังยิงใส่ผม ยิงอีกทีครับว่าทำไมเลือดเหลือครึ่งหลอดอ่ะ ได้ไงวะน่ะ ตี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 โอ้โหไม่ทันครับ โอเค เขาเลยเขาอยู่โอ้โหเขาจบแล้วครับผมว่าผมแพ้ ยกนี้ผมน่าจะไม่รอดครับ โอ้โห ไป ออแมนทุบ ไม่ทันครับ ไม่ทันแล้วฮะ ตอนนี้เขาชนะไป พยายาม ทำเวลาให้ได้นานที่สุดครับ ต้องให้จัดการเขาได้ไวที่สุดฮะ ผมให้ตัวนี้เบรกเขานะครับเพราะว่าเราไม่มีตัวอื่นเลยที่สามารถวางแผนได้ เดี๋ยวเราจะพยายาม ไปพ่นพิษใส่ตรงหน้าประตูมัน ไม่โดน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 โอ้โห เหลือเลือดหนึ่งเหลือเลือดหนึ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง พ่นพิษไม่โดนเหรอ ซอมบี้บัมบังฮะ นี่แน่นั่นแหละสวย ตาหน้าเจอกันตาหน้าเจอกัน พ่นพิษอีกทีครับมาตีตีตีโอ้โห เดี๋ยวเราจะพ่นพิษใส่ประตูมันครับ ผมกำลังคิดแผนอยู่ ถ้ามันยังอยู่ในนั้นนะ ถ้ามันถ้าออกมันออกมาแล้ววะ ถ้ามันออกมาแบบนี้ก็พอจะมีจังหวะจับตะครุบได้นะครับ ฝั่งซอมบี้เรายังพยายามที่จะยืนได้อยู่ โอเค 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 ตรงนี้แหละฮะ ตรงนี้มันมันย้ายบ้าน มันย้ายบ้าน มันย้ายบ้านว่ะ มันย้ายบ้านนะ เดี๋ยวก่อน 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 ย้ายบ้านเหรอเพื่อน โอ้โห ไม่โดนเลย มันกลับไปที่ห้องเดิมอีกแล้ว กลับไปที่ห้องเดิมอีกแล้ว ห้องเดิมเหรอ กระโดดไปตะครุบหน้าประตู ตี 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 โอเค เลื่อนรถอยู่ครับ เลื่อนรถอยู่ครับ ถ้าเรามีมัน
Cover me!
ผมจะใช้นี่แหละ ไม่ไหวละพ่นพิษใส่มัน หมอกบีบไหมเนี่ย หมอกบีบฮะ มันต้องออกครับ มันต้องออกฮะ มันออกแล้วครับ รอบนี้จะเสร็จผม มันจะไปไหน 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 บัฟ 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 บัฟตัวละครก่อน โอเค มันอยู่ในนั้นใช่ไหม มันอยู่ในนั้นใช่ไหมพ่นพิษใส่ นี่แน่ ออกมาซิ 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 ตูม ตายไปต้องตายแล้วฮะ เรียบร้อยครับ กี่นาทีวะเนี่ย สองนาทีสิบแปดวิ <laughs> จะไปสู้ยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะคิดก่อน ผม ผมเพิ่ม stamina รัวๆดีกว่า ให้วิ่งเร็วๆฮะ วิ่งอย่างเดียว วิ่งเร็วๆอย่างเดียว เออ วิ่งแบบ เออ วิ่งแบบ Call of Duty เลย เออ วิ่งแบบนี้ฮะ วิ่งยาวๆเลย เออ อย่างเงี้ย ค่อยน่าดีใจหน่อย ค่อยน่า ค่อยน่ารอดหน่อยนะ ค่อยน่ารอดหน่อย ถ้าเราวิ่งแบบนี้ โอเค เอายาใหญ่มา แล้วก็เดี๋ยวเรา เอา เดี๋ยวหาของก่อน หาของเพิ่มครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะใช้สูตรมันนะครับ อันนี้มีสตันกัน เราจะวาง อันนี้ไว้ครับ ลวดหนามไว้ แล้วก็เราจะเซตระเบิดไว้ตรงนี้ เผื่อมันเกิดเหตุ เกิดเหตุด่วนๆขึ้นนะ เราก็จะใช้นั้นนะครับ แล้วก็หนีฮะ ไประเบิดเวลาพร้อมครับ ตามจุดมันเลยฮะ
They're on their way! Get ready!
เดี๋ยวเราจะโยนระเบิดไปก่อนครับ เพื่อที่จะให้ซอมบี้ไปอยู่ตรงนู้นฮะ
Heads up!
ไป
Incoming Ridden!
โอเค พร้อมแล้วก็มันมาแล้วฮะ มันมาแล้วฮะ โอ้โห ซัดไปก่อนเลย มันจะมาดูดผมอีกแล้ว มันมาดูดผมอีกแล้ว ให้ตายเถอะ ไม่มีทาง ได้เวลาเคลื่อนระเบิดแล้ว ตายสวยหนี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  เอาระเบิดระเบิดนิ่งก่อนนะ ระเบิดตาย ไปเก็บระเบิดอีกรอบอีกลูกหนึ่ง แล้ววิ่งครับแล้ววิ่งฮะ แล้ววิ่งครับโอเคโอเคโอ้โหโอ้โหโอ้โหยื้อให้ได้สองนาทีสิบแปดวิ เฮ้ยลงน้ำเดินเช้าอ่ะไม่ดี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  ไม่ดีมันมาแล้วไอ้ฝั่งนู้นมันก็มีลูกน้องมัน เออเราฆ่าเราฆ่าได้ตัวมันมาได้ตัวดูด เดี๋ยวก่อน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  วิ่งไปครับวิ่งไปครับ วิ่งไปฮะ มันมาอยู่ข้างหลังเราโอ้ย
Swarm's growing.
มันมาแล้วนาทีเดียว มันตามมาแล้ว บ้าเอ้ย บ้าที่สุด เออเห็นครับเห็นเห็นเห็น เอา เฮ้ยมันมาแล้วอยู่นู่น เดี๋ยวก่อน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  ยิงเลยมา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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหจบแล้วครับเรียบร้อยฮะ โดนดูดครับ เอาเอามันตาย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 ว่ะมันตายว่ะ มันตายว่ะ โอเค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  ฮิวฮิวเลือดฮิวเลือดฮิวเลือดนาทีห้าสิบวิอีกสามสิบวิ วิ่ง วิ่งแล้ว มีอะไรอ้าวโหมีมีนี่นี่นี่ โอเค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  อย่ามาขวางได้ไหม อย่ามาขวางได้ไหม โอ้โหมันมาอีกแล้ว โอ้ยวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งมาตรงนี้เลยเอ้ย เออ yes โอเค ชนะฮะ